ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch นะครับต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าผมพูดเสียงแปลกๆเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่พัทยานะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่คนเดียวถ้าพูดเสียงดังจะรบกวนคนอื่นเขานะครับแต่ว่า รีบทำคลิปให้เพราะว่าพอผมออกมาจากกรุงเทพได้ไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับหรืออาจจะก่อนผมออกจากกรุงเทพได้ไม่นานเพราะผมเพิ่งจะมาเห็นทีหลังนะก็มีอัปเดตใหญ่นะครับยังไม่ได้อัปเดตมั้งแต่คิดว่าเป็นการประกาศออกมาก่อนนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ของ PTR นะครับจะมีการ buff หรือ nerf ตัวละครเกือบ10ตัวได้นะครับเพราะงั้น จริงๆแล้วมีส่วนอื่นด้วยมันจะมีส่วนของ ranking ซึ่งเป็น competitive mode ด้วยแต่ว่าเราจะยังไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยเอาเฉพาะส่วนที่เป็นการ buff หรือว่า nerf ก่อนมาดูกันว่าใครโดนบ้างครับเริ่มต้นจากส่วนแรกนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนโดนเหมือนกันหมดนะอันแรกเลยก็คือ ultimate ไหนก็ตามครับที่เมื่อกดใช้แล้ว ultimate จะลดลงเรื่อยๆครับจะเพิ่มความเร็วในการลดนะครับซึ่งก็คือลดมากขึ้นนั่นเอง ถ้าหากว่าคิดตอนนี้เลยเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามีตัวไหนบ้างที่จะได้รับผลจากการปรับตรงนี้นะครับแต่หนึ่งตัวที่ผมพอจะคิดออกนั่นก็คือ McCree นั่นเองถ้าว่าใครที่เคยเล่น McCree แล้วพอจะจำได้นะครับคือ McCree เนี่ยพอกด skill Dead Eye ที่เป็น ultimate ขึ้นมาใช่ไหมถ้าหากว่า McCree นั้นไม่ได้ยิงนะครับหรือว่าตายก่อนที่จะได้ยิงเนี่ย ตอนที่ spawn กลับขึ้นมาใหม่ ultimate ของ McCree เนี่ยจะเหลืออยู่ที่ 50% นะครับซึ่งก็คือครึ่งหนึ่งนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้นะครับก็กลายเป็นว่าถ้าหากว่า McCree กด ultimate นะครับแล้ว ถูกฆ่าก่อนหรือว่า กด cancel หรือว่าอะไรก็ตามที่ไม่ได้ยิงออกไปนะครับแทนที่จะเหลือครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมเนี่ยก็จะกลายเป็นเหลือ 0% ต้องนั่งเก็บใหม่ตั้งแต่ต้นนั่นเอง แล้วก็อย่างที่2ครับที่ทุกคนโดนปรับเท่าเทียมกันหมดนะครับนั่นก็คือเรื่องของ hitbox นั่นเองนะครับถ้าว่าใครที่เคยจำได้ครับ ในคลิปเก่าผมเคยทำเอาไว้เรื่องของระบบนะครับผมเคยพูดถึงเรื่องของ headshot เอาไว้ว่า กล่องของ headshot เนี่ยมันใหญ่กว่าที่ควรจะเป็นถูกไหม ตอนนี้เนี่ยมีการปรับครับ hitbox ทุกส่วนเลยของร่างกายนะครับในตัวละครเนี่ยถูกปรับให้เล็กลงมาหมดนะครับซึ่งโดยก่อนหน้านี้เนี่ย Overwatch ได้ทำ hitbox ให้มันใหญ่เอาไว้เนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้เกมนี้เป็นเกมที่แม้แต่คนที่ยิงปืนไม่เก่งก็สามารถยิงโดนได้ไงแต่ว่าด้วยความที่ผมไม่มั่นใจว่าจะมีใครบ้างที่ได้รับผลกับกระทบจากการปรับตรงนี้ตรงๆนะแต่ฮันโซโดนแน่นะครับก็คือฮันโซเนี่ยปกติแล้วจะยิงมั่วๆแล้วก็ด้วยความที่ hitbox มันใหญ่เนี่ยพอโดนปุ๊บมันจะโดน damage แรงมากนะครับตอนนี้ฮันโซก็จะ ยิงได้เหมือนเดิมนะครับก็คือความแรงของเขาเดิมแต่ว่า โอกาสที่จะโดนเนี่ยจะมีน้อยลงเพราะว่า hitbox มันเล็กลงนั่นเอง แต่ถึงจะบอกอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ฮันโซที่ได้รับผลนะครับตัวละครอื่นก็เช่นกันนะครับใครก็ตามที่ทำการยิงด้วย projectile นะครับ projectile คือทั้งหมดที่ไม่ใช่พวกเลเซอร์หรือว่าพวกช็อตไฟฟ้าพวกนั้นนะครับก็จะถูกนับทั้งหมดนะครับก็จะมี hitbox ที่เล็กลงก็จะยิงยากขึ้นแต่ว่าตัวละครส่วนใหญ่ไม่ได้ยิงยากขนาดนั้นอยู่แล้วครับตัวที่มีผลจริงๆเนี่ยจะเป็นพวก sniper นะครับอย่างWidowmaker Ana และฮันโซนั่นแหละ เอาละครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวละครกันนะครับว่ามีใครบ้างที่ถูก nerf นะคนแรกเลยคือดีว่านะครับเป็นการ nerf เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เป็นส่วนของ Defense Matrix ที่มีการปรับขึ้นมา ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจที่มันถูก nerf ลงไปบ้าง เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็น skill หลักของดีว่าเลยทีเดียวนะตอนที่ผมเล่นนะถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูตอนที่ผมไลฟ์จะเห็นว่ามีหลายครั้งทีเดียวที่ผมใช้ Defense Matrix แบบเปิดปิดรัวๆนะครับเพราะว่ามันมีการregen ที่ไวนะครับในช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาที่ผมปิด Defense Matrix ลงไปครับจะใช้เวลา 0.5 วินาที แล้วมันจะเริ่ม regen ขึ้นมานะครับ ซึ่งส่วนที่ถูก nerf ครับก็คือเปลี่ยนจาก 0.5 วินาที กลายเป็นต้องรอ 1 วินาทีแล้วถึงจะ regen นั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดปิดรัวๆได้นานเท่าที่เราเคยทำนะครับ แต่ว่าถามว่าลูกเล่นเก่านะครับเปิดปิดเปิดปิดอย่างนั้นเนี่ยยังคงทำได้ไหมทำได้ครับ แต่ว่าจำนวนครั้งก็จะน้อยลงนั่นเอง ตัวละครต่อมาครับก็คือฮันโซครับหลังจากที่ถูกปรับในส่วนของภาพรวมเมื่อกี้ไปนะครับ ก็มีการ buff เพิ่มเข้ามาครับสองอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือ ปกติแล้วเนี่ยฮันโซจะวิ่งเร็วในระดับหนึ่งถูกไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาง้างธนูครับก็จะเดินช้าลง 40%นะครับตอนนี้เนี่ยถูก buff นะก็คือจากที่เคยช้าลง 40%เหลือแค่ช้าลง 30 ครับเพราะงั้นการต่อสู้ในระยะใกล้ครับฮันโซก็จะสู้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเขาสามารถขยับได้คล่องตัวขึ้น ในระหว่างที่เขากำลังง้างธนูนะครับอย่างที่2ครับก็คือลูกธนูของฮันโซนั้นวิ่งด้วยความเร็วที่มากขึ้นอีก 30%นะครับซึ่งก็ทำให้สามารถเล่นแบบ sniper ได้มากขึ้นครับเพราะว่า ผมไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่ว่าผมมารู้สึกว่าความยากของฮันโซครับก็คือ ธนูมันวิ่งช้ากว่าลูกกระสุนปืนในระดับหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างจะรู้สึกได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยการที่ลูกธนูวิ่งเร็วขึ้นครับก็จะช่วยให้ฮันโซนั้นสามารถเล็งได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วก็ถือว่าแฟร์ครับสำหรับ hitbox ที่เล็กลง ต่อมาครับตัวละครที่3ครับหลายคนที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้น่าจะรู้อยู่แล้วนั่นก็คือเหมยนั่นเองนะครับเหมยมีการปรับ skill ultimate ครับ2อย่างครับอย่างแรกเลยก็คือ ปกติเวลาที่เขาโยน snowball หรือว่าโยนท่า ultimate ไปเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะติดโล่ถูกไหมว่าจะเป็นโล่ของ ไลฮาร์ดหรือว่าโล่ของวินสตันนะครับมันก็จะติดอยู่ข้างนอกแล้วก็เข้าไปไม่ถึงนะครับตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่า skill ultimate ของเหมยนั้นสามารถทะลุ barrier ได้นะครับแต่นั่นน่าจะไม่รวมถึง Defense Matrix เพราะว่า เขาใช้คำว่า barrier ซึ่ง Defense Matrix นั้นถือว่าไม่ใช่ barrier นะครับอย่างที่2ครับก็คือรัศมีของ Ultimate ครับกว้างขึ้นจาก 8 เมตรเป็น 10 เมตร เนื่องจากพวกเขาเห็นว่า skill Ultimate ของเหมยเนี่ย เขารู้สึกอย่างนี้คือเหมยเนี่ยทำได้ดีในหลายๆด้าน แต่ skill Ultimate นั้นยังห่วยอยู่นะครับทำให้เขาทำ skill Ultimate ให้มันกว้างขึ้น เพื่อจะได้มีระยะหวังผลของ skill ให้มากขึ้นนั่นเอง ต่อมาครับตัวละครที่4นะครับเป็นการถูก nerf นะครับของแมคครีนะครับสำหรับ skill Ultimate ถ้าเกิดว่าเอาส่วนที่ถูก nerf ตรงนี้ไปรวมกับส่วนที่เขาปรับนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่า skill Ultimate นั้นใช้แต้ม Ultimate เร็วขึ้น ระดับหนึ่งนะครับในส่วนของการ buff เฉพาะแมคคีเนี่ยมีการปรับอีกนะครับก็อย่างที่บอกครับเอาเป็นว่าผลของมันก็คือถ้าเกิดว่าแมคคีนั้น Ultimate ไปแล้วพลาดนะครับหรือว่าถูกฆ่าระหว่าง Ultimate นั้นเมื่อเขากลับเข้ามาครับ เขาจะ Ultimate อยู่ที่0ไม่ใช่ 50%แบบก่อนหน้านี้ครับ ตัวละครที่ 5 ครับเป็นการ buff นะครับของ Mercy นะครับสำหรับใครที่รอ skill ใหม่ของ Mercy อยู่ ตอนนี้ยังไม่ได้รับการประกาศนะครับ ส่วนที่ปรับเข้ามาตรงนี้ครับก็คือเวลาที่เราใช้ไม้คทาของ Mercy ในการ heal เพื่อนนะครับ การ heal นั้นจะแรงขึ้นต่อวินาทีนะเพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับ นอกจากนั้นครับเวลาที่เราใช้ skill ชุบชีวิตหรือว่า skill ultimate เนี่ย เพื่อนๆจะปกติแล้วอะเวลาที่เรากดชุบไปแล้วเนี่ยเพื่อนมันจะยืนนิ่งๆอยู่ 3 วินาทีนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเหลือแค่ 2.25 วินาที ก็คือประมาณ 2 วิกับอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ย skill ultimate ของ Mercy ก็จะดีขึ้น เพื่อนๆก็จะสามารถรีบกลับมาช่วยชีวิต Mercy ที่โดดเข้ามากลางวงเพื่อชุบชีวิตได้เร็วขึ้นนั่นเอง มาถึงตัวละครที่ 6 นะครับ เป็นตัวละครที่ถูก nerf แบบจริงจังมากๆ ก็คือเกนจินั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยที่ปรับก็คือเรื่องของ double jump กับการปีนนะครับ ก่อนหน้านี้ครับเวลาเราเล่นเกนจิเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากระโดดเราไม่ได้กระโดดครั้งที่2นะกระโดดครั้งแรกไปปุ๊บปีนกำแพงเนี่ยเราจะสามารถกระโดดครั้งที่ 2 เพื่อปีนอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้แล้วนะครับก็คือ double jump นั้นจะไม่ได้ reset การปีนกำแพงแล้วนะครับ ก็คือสามารถกระโดดปีนได้ครั้งเดียวนะครับไม่ว่าคุณจะ double jump หรือว่าไม่ double jump ก็ตาม 2ครับก็คือถ้า skill shift ซ้ายหรือว่าท่า dash นะครับของเกนจินั้นไม่สามารถทำลายกับดักได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับดักของWidowmaker หรือว่ากับดักของ Junkrat ก็ตามนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าว่าเกนจินั้นพุ่งเข้าไปแล้วตรงนั้นมีกับดักอยู่เกนจิจะโดนกับดักด้วยนะครับ ไม่สามารถทำลายกับดักด้วยท่า dash ได้นะ แล้วก็ถ้าว่าพุ่งไปแล้วมีกับดักของ Junkrat วางอยู่เกนจิจะติดกับดักด้วยจะไม่ได้ทะลุผ่านไปเหมือนที่ผ่านมานะครับ ในส่วนต่อมาครับไม่มั่นใจผมเข้าใจถูกไหมนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าเป็น skill dash นะครับ ซึ่งเกนจิไม่มี skill ท่านี้ผมคิดว่ามันคือการพุ่งนั่นแหละนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการโจมตีบ้างเรื่องของSwift Strike ซึ่งเป็นการกด shift ซ้ายเพื่อทำ damage นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตอนที่เราเล่นเกนจิครับเวลาหลายๆคนมักจะใช้วิธีนี้ก็คือกดโจมตีประชิดหนึ่งทีแล้วค่อยพุ่งนะครับ เพราะงั้นเนี่ย damage มันจะมากเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าโจมตีประชิดครับไม่สามารถทำให้ Swift Strike นั้นเร็วขึ้นได้แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าสามารถทำแบบเดิมได้ แต่ว่ามันจะช้าลงนะครับ ก็คือต้องทำท่าฟันประชิดให้จบก่อนถึงจะสามารถพุ่งได้นะครับ เพราะงั้นใครที่เคยใช้ combo นี้ก็อาจจะเล่นยากขึ้นนั่นเอง และ skill ultimate ก็โดนเช่นกันครับ ซึ่งผมไม่ค่อยแปลกใจมากนะ ผมคิดว่า skill ultimate นั้นมันดีเกินไปมานานแล้วนะครับ สิ่งที่โดน nerf ครับก็คือ ultimate ครับจากที่เคยมีระยะเวลา 8 วินาทีจะเหลือแค่ 6 วินาทีเท่านั้นครับ ต่อมาครับตัวละครที่ 7 ก็คือ Lucio ครับ skill Amp It Up นะครับก็คือ เวลาที่เราใช้โหมดไหนก็ตามว่าจะเป็นเรื่องของการฮิวเพื่อนหรือว่าเรื่องของ speed นะครับถ้าเรากด skill E มันจะมากขึ้นใช่ไหมอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของความเร็วเคลื่อนที่นะครับก็คือถ้าหากว่าเรากดเร่งความเร็วนะครับปกติแล้วเนี่ยจะเร่งความเร็วได้ 100% ก็คือเร็วเป็น 2 เท่านะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถูก nerf ลงมาครับเหลือแค่ 70% เท่านั้น ตัวละครที่ 8 ครับที่บอกไม่ถูกว่าเป็นการ nerf หรือว่า buff นะครับ น่าจะถือว่าเป็น buff ได้สำหรับ Roadhog นะครับก็คือ skill โซ่นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เล่นก่อนหน้านี้ครับแล้วน่าจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้ก็คือตอนที่เราโยนโซ่ไปหาศัตรูเนี่ยเราเห็นศัตรูถูกไหมแต่จังหวะที่โซ่ไปโดนศัตรูเนี่ยมันดันหลบเข้ามุมไปแล้วนะครับเพราะว่าโซ่มีระยะเวลาในการวิ่งของมันซึ่งจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถถูกดึงมาเราได้เพราะมันจะติดกำแพงนะครับสิ่งที่แก้ตอนนี้ก็คือถ้าเราโยนโซ่ออกไปนะครับแล้ว ศัตรูเข้ากำแพงนะครับศัตรูจะถูก teleport กลับมาในจุดที่มันโดนโซ่นะครับแล้วดึงกลับมาหาเรา เพราะงั้นครับจะกลายเป็นว่าถึงแม้ว่าจะมี hitbox ที่เล็กลงนะครับ hitbox ที่เล็กลงแปลว่าการโยนโซ่ให้โดนเนี่ยก็จะยากขึ้นด้วยคือต้องแม่นมากขึ้นนะครับแต่โอกาสที่ปาโดนแล้วจะดึงมาไม่ถึงตัวเนี่ยก็จะมีน้อยลงเช่นกันเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นการ buff ขึ้นมาละสำหรับผมนะ และตัวละครที่9ครับตัวละครสุดท้ายที่มีการปรับในตอนนี้นะครับก็คือเซนยตะนั่นเองนะครับถูก nerf แน่นอนนะครับมี2อย่างครับมันก็ไม่ใช่ว่าถูก nerf หรอกนะมันก็เป็นสิ่งที่เราพอจะเดากันได้นะอันแรกเลยก็คือOrb of Discord นะครับที่ใช้ในการลดเกราะนะครับหรือว่าลด defense ของศัตรูเป้าหมายนั่นเองนะครับจากที่ปกตินะสามารถลดเกราะได้ 50% ครับจะเหลือแค่ 30% เท่านั้นนะครับแต่นั่นไม่ได้ทำให้เซนยตะตีเบาลงสักเท่าไหร่เพราะว่าในขณะเดียวกันครับการโจมตีแบบคลิกซ้ายหรือว่า Orb of Destruction นะครับ จากที่ปกติเนี่ยมี damage 40 damage นะครับก็กลายเป็น 46 ก็คือเพิ่มเข้ามานั่นเอง นั่นหมายความว่าตัวละครที่ถูกเซนยตะ debuff ใส่เนี่ยจะโดนโจมตีแรงขึ้นแต่ว่าไม่ได้มากเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่สำหรับเซนยตะเองเนี่ย damage จะยังคงเท่าเดิมครับไม่ได้ต่างกันถ้าเซนยตะโจมตีเองเท่านั้นนะครับโอเคครบนะครับทั้ง9ตัวละครที่มีการประกาศแล้วว่าโดนแน่นะครับต้องขอโทษด้วยอีกครั้งหนึ่งคือผมได้ลองฟังเสียงแล้วพบว่าเสียงมันก้องมากเพราะว่าผมไม่ได้หูฟังมานะครับแล้วไมค์ที่ผมใช้อยู่นี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือบลูทูธที่ผมใช้ในการคุยโทรศัพท์เวลาที่มือไม่ว่างนะครับก็นะยอมๆหน่อยละกันสักคลิปหนึ่งหรืออาจจะ2คลิปนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นคลิปเร่งด่วนนะครับโอเคสุดท้ายก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยครับสำหรับเกม Steam Store นะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาไว้ผมด้วยส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับถึงตัวจะไม่ได้อยู่หน้าคอมแต่ว่าอ่านใน iPhone แน่นอนนะครับคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ